เตือนหน่อยอ้ามีอาการแล้วครับ จม มีใจแล้วครับ ครับผม ก็สวัสดีนะครับพี่ๆนานาทุกท่านนะครับทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมทางช่องสไตล์อีสานบ้านทุ่งนะครับ วันนี้นะครับพิกัดผมอยู่ที่ อันซองฟาร์มนะครับ ครับอำเภอน้ำยืนนะครับ จังหวัดอุบลนะครับถึงเป็นบอของท่านปลัดนะครับออกไม้มื่อนี้ก็ คำแน่นะครับนี่ก็หา หาโมงแล้วครับสิบเจ็ดนาฬิกา สิบนาทีนะครับออกคำแน่นะครับเพราะว่าเพิ่งเสร็จภารกิจนะครับ ท่าน ปลัดเลยว่ามาลอง นำหาปลานิลใหญ่ในบ่อ ให้แน่ดาวานะครับผมผมก็เลยใส่เวลา ประมาณชั่วโมงนะครับ พาสิพานบ่อ เดี๋ยวนำหาปลานิลนะครับหรือนางฟ้าใส่สวยๆงามๆ ให้ รับชมกันปลาสีมานบอ นะครับผม ขั้นที่เด่นมือนี้นะครับระยะ สามจุดหก นะครับ น้องเขียวนะครับ กินแบมบูนะครับ สามจุดหก นะครับผม ของเจเจล่าหรือเปล่านะครับเจล่า นะครับแต่ขอเป็นของ อิซึมะนะครับอิซึมะ อิซึมะ เบอร์สามนะครับ ของผมใส่ของอิซึมะเบอร์สาม นะครับผมคือเบอร์สามนะครับ อิซึมะเบอร์สามนะครับผม ตกไม่ตายตะกั่ววิ่งเช่นเคยครับผมมื่อนี้ นะครับส่วนเหยื่อ เหยื่อก็เอามาเทศนะครับ เหยื่อตัวเดียวกันที่บอ บอสร้างออกอยู่กันทะลักนะครับในคลิปที่แล้วนะครับ ก็เลยมาลอง มาลองบอ อยู่ของท่านประหลัดเบิงนะครับว่าสิมานบออ่ะ เราเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเฮา เอามาลองเบิงนะครับว่าสิมี ปลามีแต้มให้ นาน่าให้พี่น้องเฮารับชมบอนะครับไม้นะครับผมให้เบิงไม้ก่อนเช็คข้าว นะครับ ก็ถือว่า เป็นบอที่สวยงามอยู่นะครับผม อ่ะโอเคครับเรามาลุยกันเลย กับสไตล์อีสานบ้านทุ่งครับผม เอา เอา หลุดครับพี่น้อง โอ้ หลุดครับ แต้มแรกกันหลุดแล้วครับพี่น้อง ท่านปลัดต้องการไซส์ใหญ่นะครับตอนนี้ครับผม มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอาเล่นเลยครับ เล่นครับเอา ไม่โดนแล้ว ได้เก็บอีกแล้ว ไม้นี้มีแต่ปลาเล็กบอ มีตั้งสูงหน่อยนะครับ เอาอยู่ครับ ถอนครับตัวนี้ถอนเอา ดูดีแหละ ตะขอผมรู้สึกว่ามันจะ ไม่คมนะครับ ผมต้องเปลี่ยนตะขอตัวใหม่นะครับ เพื่อมันหลุดเยอะนะครับ ใหม่นะครับตะขอตัวนี้มัน โดน ใช้งานมาแล้วครับ ลองตัวใหม่ดูครับ เปลี่ยนตัวใหม่ครับลองดูถ้ามันโดนแสดงว่า ตะขอชุดก่อนมันไม่คมนะครับพี่น้อง ผมเปลี่ยนลองเปลี่ยนดูนะครับ ลองเปลี่ยนตะขอเบิ่ง ตะขอที่ติดแสดงว่า ขึ้นอยู่กับตะขอนะครับตะขอชุดก่อนเนี่ย บ่คมนะครับโอเคครับ ลุยกันต่อครับ โดนสักแต้มนะครับ อ่อนแล้วครับ ต่อแล้วมีอาการนะครับพี่น้อง มีอาการแล้ว จมโอ้ ใส่เล็กผมว่าอยู่วัดบโดนครับนี่ ใส่กิ้วเลยครับผม ใส่กิ้วบบ่เอานะครับท่านประหลัดว่า ต้องการใส่เป้งๆนะครับใส่ยังไง ตามหา ใส่ไงไปนะครับ ใส่หน่อยบ่เอา ยุ่งแบบร้ายครับ โอ้ไปไหมครับ ใส่ปลานิดหน่อยนะครับ อืม เอาตัวเล็กอีกแล้วครับ ตัวหน่อยอีกแล้วพี่น้องเฮา อืม จะใส่นี่ครับผม ใส่เล็กนะครับใส่สามนิ้วนี่ นะครับ ยังไม่ใช่เป้าหมายนะครับ เอาครับตอนแมนเป้าหมายครับปล่อยไปครับพี่น้องครับ อ่าเพิ่งเงียบ มาแล้วครับมีอาการแล้วครับ จม ไซส์ไหนเนี่ย เห็นครับเบิ้งไซส์ขอดูไซส์หน่อย โอ้ดูท่าจะมีไซส์ครับตัวนี้ สงสัยจะได้ตักครับพี่น้อง โอ้คันแบบอ่อนครับพี่น้อง ใส่อยู่ครับ ใส่ครับใส่ ได้อยู่ครับได้อยู่ แต่ก็ยังบ่ทันอันนั้นนะครับ นี่ครับผม ใส่ก็ คือว่าพอดีพอดีปิ้งนะครับพอดีเผา ครับ มีการแล้วครับผมโอ้ ตัวหน่อยเด้ ถอนครับตอกครับ อือหือปลาทูครับ ใส่หน่อยครับผม ใส่หน่อยแห้งครับ ได้เล็กหน่อยครับ ไซส์มินิเลยครับ นะครับ ไซส์เล็กครับสามนิ้วไม่เอาครับ ปลาหน่อยนะครับ ตื่น อายุวันเน็ต อ๋อมีการแล้วครับ โอ้ โดนครับ มีไซส์ไหม โอ้ อ๋อเข้าปลาครับเข้าปลา ผมเห็นโตเลยครับโอ้โห จะหลุดแล้วครับเนี่ย เป็นไซส์โอ้ ไซส์นิดเดียวครับ ใส่สี่นิ้วครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ได้ใส่รุ่นนี้ครับ บ่ผ่านปานใดนะครับ ใส่ยังหน่อยอยู่แต่ว่าก็ เก็บไว้นะครับ แต้มสองครับ ยังสิบ่ได้ไม่ทำแล้วครับพี่น้อง เอาเอาเอา จม ดูครับ กินเร็วอยู่ครับแต่ว่า โอ้ครับดูน่าจะมีไซส์ครับ เป็นจะไหนครับพี่น้องโอ้ยอันนี้ก็ ใส่ใหญ่กว่าเก่าหน่อยนึงครับผม ใส่ใหญ่กว่าเก่าครับ ใหญ่แห้งแบบพี่น้องเฮา นี่ครับผม ใส่ใหญ่กว่าเก่าอยู่ครับใส่รุ่นฝ่ามือ นะครับ โอเคครับ ยังไม่ ยังไม่เจอใส่ใหญ่นะครับ นำไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ตามหาไซส์ใหญ่นะครับ ผมอยากไปอยู่มุมนี้อยู่ครับพี่น้องครับ อยากไปอยู่มุมน้ำเดือดนะครับ ใส่หน่อย ถึงขนาดกลางนะครับ ยังไม่ทันเจอใส่ทีมเสียบนะครับ อ้าวมีอาการเลยครับผม ตอนนี้เป็นตัวหน่อยนะครับ เอาดีครับ โอ้ ปลาถูครับ เอาหลุดไปหนึ่งครับ หลุดไปหนึ่งครับ อืม ใส่เล็กแท้ นี่ครับพี่น้อง มุมนี้บ่ผ่านนะครับมุมนี้ปลาหน่อยลายนะครับ ยังไม่เจอนางฟ้าตัวเป้งๆนะครับ เราต้องตามต่อไปครับจนกว่าจะมืด ต่อเลยครับ เล่นเลยครับ ปลาเล็กนะมุมนี้ครับ ปลาน้อยปลาน้อยมันเล่นอีกแล้ว อืม วันนี้เปลี่ยนมุมครับพี่น้องเอ้ยปลาน้อยเล่นขนาดเลย ครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับ ติดยัง จมครับ โอ้โหตัวนี้มีไซส์ครับ หนักมือครับ นี่พี่น้องเขา อ๋อไซส์แบบ ใส่พอกับตัวก่อนนะครับ ครับผม ใส่เนี้ยครับใส่ฝ่ามือ นะครับ โอเคครับ ยังไม่ทันพอขอขาด หนึ่งตะขอนะครับ ใส่ใหญ่ยังไม่ทันพอครับพี่น้อง เตือนหน่อยอ้าวมีอาการแล้วครับ ครับโอ้ โอ้ หลุด นี่แต่ขอผ่านนะครับเปลี่ยนอีกแล้วพี่น้อง ครับเปลี่ยนแต่ขอชุดใหม่นะครับพี่น้อง ชุดมันขาด ขาดหนึ่งนะครับถึงหลุดผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ที่เป็นสอง มีไซส์นะครับ ตัวใหญ่บริล่านะผมว่าแล้วตัวเล็กครับ ไซส์เล็กครับสามนิ้ว ครับ ต่อผ่านนะครับ ไซส์เล็กเราไม่เอานะครับ ปล่อยคืนนะครับ เด็ดเลยครับ จม โอ้ไฟขึ้นครับ ถอดขึ้นเลยครับพี่น้อง ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด ตัวเล็กแล้วนี่ โอ้ย โดนเลย โอ้ ครับผม โอ้ยมุมนี้ใส่ ปลาจิ้วเขานะครับ ใส่ปลาจิ้วเขาครับ โอ้เล่นเลยครับ มิดปลาขึ้นแล้วครับผม น่าจะมีปลาใหญ่มาเล่นนะครับ คำแล้ว จมโอ้ย น้อยอีกแล้วโอ้ โอ้ย ยังไงครับไซส์เนี่ยโอ้โหไซส์มาตรฐานครับ สามนิ้วสี่นิ้วครับ ครับผม เอาเก็บครับ โอ้ อยู่ครับ โอ้เห็นไฟขึ้นเลยครับโอ้โหโอ้โห โอ้ ตัวนี้มีไซส์ครับ มีไซส์ครับ โอ้โห มาจนได้ครับ เดี๋ยวแล้วครับ โอ้มันมารอบค่ำครับพี่น้องครับ สวยงาม ครับผม ใส่สวยๆ ไก่เคี่ยงนะครับ ไก่เคี่ยง ครับผม จะ หนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงพอดี เลยไปอยู่ สามนาทีนะครับใส่เวลาไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ มาสรุปงานกันนะเบิ่งครับผมว่าที่นี่ผลงาน ทำไร นะครับผม หลังจากใส่เวลาไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ ครับผม ดูผลงานนะครับ ได้ หกเจ็ด เจ็ดแต้มนะครับ ครับผมได้เจ็ดแต้ม ใส่ ถือว่าใส่สวย นะครับ ใส่สวยเลย คัดเพราะว่าคัดเอาแต่ใส่สวยนะครับใส่ สองสามตัวโลนะครับสามตัวสี่ตัวโล ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวพอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทางช่อง สไตล์อีสานบ้านทุ่งนะครับ โอเคครับ พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ